สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะครับ เรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองนะครับ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะครับ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็เป็นในเรื่องของความหมายความสำคัญ แล้วก็หลักของสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเอง ตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนจะต้องแสดงพฤติกรรมที่เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติได้นะครับ มาดูครับ สิบ ข้อครับ ข้อที่หนึ่งก็คือดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ข้อที่สองนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี ข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร และหลังขับถ่ายนะครับ ต่อไปก็รับประทานอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด งดสูบบุหรี่สุราสารเสพติดการพนันการสัมสอนทางเพศ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ป้องกันอุบัติภัยด้วยความไม่ประมาท ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ สำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมเป็นข้อที่สิบข้อสุดท้าย ความหมายนะครับของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็หมายถึงข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นสุขนิสัยเพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งทางร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ ต่อไปความสำคัญของการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็คือการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเป็นพื้นฐานในการสร้างเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อให้สุขภาพกายจิตใจแข็งแรงมีสมรรถภาพในการเรียน มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย และปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การมีสุขภาพที่ดีได้นั้นจึงต้องใส่ใจและปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ มีอะไรบ้างรายละเอียดลึกๆไปด้วยกันเลยครับ เรื่องของหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับมีสิบข้อเรามาดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่งดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่งนะครับ คืออาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดโดยใช้สบู่ฟอกให้ทั่วร่างกายล้างออกด้วยน้ำสะอาดและทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศด้วยสบู่เด็กหรือน้ำสะอาดใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดให้ทั่วร่างกายรวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศให้แห้งนะครับ ต่อไปครับในข้อที่หนึ่งนะครับจะต้องสระผมให้สะอาดอยู่เสมอโดยใช้แชมพูสระผมแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับสำคัญมากเพื่อไม่ให้ผมนั้นขึ้นราได้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ สี่นะครับขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาโดยฝึกขับถ่ายในตอนเช้าของทุกวัน ห้านะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นไม่สวมใส่เสื้อผ้าซ้ำซักผ้าให้สะอาดผึ่งให้แห้งไม่สวมเสื้อผ้าร่วมกับผู้อื่นและสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ ต่อไปครับข้อที่สองนะครับของหลักสุขภาพแห่งชาตินะครับก็คือรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขภาพแห่งชาติข้อที่สองนั้นมีอะไรบ้างครับก็คือแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับเช้าแล้วก็ก่อนนอนโดยเลือกแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่มเพื่อป้องกันอันตรายต่อเหงือกและเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพราะจะช่วยให้ฟันแข็งแรงป้องกันฟันผุและโรคเหงือกอักเสบได้นะครับ สุขบัญญัติข้อที่สองนะครับจะต้องทำอะไรอีกก็คือหลีกเลี่ยงการรับประทานขนมที่มีรสหวานจัดและมีลักษณะเหนียวติดฟันเช่นทอฟฟี่ลูกอมช็อกโกแลตและไม่ให้ฟันกัดฉีกสิ่งของที่มีความแข็งและเหนียวมากเพราะอาจทำให้ฟันบิ่นหรือหักได้นะครับ ต่อไปครับตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำทุกปีหากมีการตรวจพบโรคในช่องปากหรือฟันผุจะได้ทำการรักษาตั้งแต่ในระยะแรก มาดูข้อที่สามนะครับของหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายนะครับข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติก็คือล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนและหลังปรุงอาหารหรือรับประทานอาหารรวมทั้งหลังการขับถ่ายและหยิบจับของใช้ต่างๆที่มีฝุ่นละอองสกปรกหรือสารเคมีที่เป็นอันตราย ต่อไปนะครับสุขภาพแห่งชาติในข้อที่สี่นะครับรับประทานอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขภาพบัญญัตินะครับเลือกซื้ออาหารที่สดสะอาดปราศจากสารพิษและซื้อตามฤดูกาลเพื่อให้อาหารที่สดมีคุณภาพดีและราคาถูกการปรุงอาหารต้องถูกสุขลักษณะโดยใช้วิธีการที่สงวนคุณค่านะครับนี่คือสุขภาพแห่งชาติข้อที่สี่นะครับ ดูข้อที่สี่ต่อครับว่าจะต้องทำอะไรอีกนะครับ ก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเหมาะสมกับวัยและควรรับประทานอาหารหลากหลายชนิดไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน และดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะครับ ต่อไปนะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ และใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ อาหารประเภทหมักดอง หรือมีสีสันฉูดฉาด รวมทั้งอาหารที่มีรสจัด เมื่อรับประทานอาหารไม่หมด ควรหาภาชนะมาปิดให้มิดชิดนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงวันตอม นี่ ต่อไปไปดูข้อที่ห้าครับ ดูข้อแห่งชาติในข้อที่ห้างั้นก็คืองดสูบบุหรี่ สุราสารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศนะครับ หลักปฏิบัตินะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกชนิด ด้วยการไม่คิดลอง ไม่เชื่อคำชักชวนจากเพื่อน หลีกเลี่ยงการคบเพื่อนที่ติดสารเสพติด เพราะอาจจะชักชวนไปหาสารเสพติดได้ รวมทั้งไม่ไม่เล่นการพนันทุกชนิด และไม่ใกล้ชิดผู้เล่นการพนันนะครับ นี่คือสุขบัญญัติในข้อที่ห้า ต่อไปครับ เราจะต้องปฏิบัติอะไรต่ออีกนะครับ ก็คือไม่สัมสอนทางเพศนั่นเองนะครับ โดยยึดหลักการปฏิบัติตนให้เหมาะสม ข้อที่หกนะครับ ในหลักสุขภาพแห่งชาติ ก็คือสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ ข้อควรปฏิบัติตามหลักนะครับ ก็คือทุกคนในครอบครัวนะครับ ช่วยกันทำงานบ้าน โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบงานกันและเมื่อมีปัญหาควรปรึกษาหารือแสดงความคิดเห็นร่วมกันร่วมแก้ปัญหาโดยยึดหลักประชาธิปไตยในครอบครัวนะครับ ในข้อที่หกเราจะต้องปฏิบัติ โดยการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันและกัน และทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอในครอบครัวนะครับ มาดูสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เจ็ดนะครับ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะครับ ข้อควรปฏิบัตินะครับ ก็คือระมัดระวังการป้องกันอุบัติภัยในบ้าน ด้วยการใช้และดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านให้มีสภาพดีอยู่เสมอ ปิดแก๊สหุงต้มทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติภัยในที่สาธารณะ ด้วยการปฏิบัติตนตามกฎจราจรทั้งทางบกทางน้ำ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่ต่างๆ และไม่เข้าไปอยู่หรือเล่นในสถานที่อันตราย เช่นเขตก่อสร้างริมถนนนะครับ หรือว่าข้างสระน้ำนะครับ ต่อไปครับ สุขภาพแห่งชาติข้อที่แปดนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ข้อควรปฏิบัติก็คือออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง และเลือกการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับวัยเรานะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำร่างกายจะแข็งแรงนะครับ ต่อไปครับ ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ เพื่อทราบความผิดปกติของร่างกายนะครับ ในการตรวจสุขภาพนะครับ ก็สามารถทำให้เราได้ทราบว่าร่างกายของเรานั้นมีความผิดปกติด้านใดบ้างนะครับ ต่อไปครับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เก้านะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ข้อควรปฏิบัติก็คือนอนหลับและพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เมื่อมีปัญหาหรือความเครียด ควรหางานอดิเรกทำหรือให้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ จิตใจแจ่มใสร่างกายก็แข็งแรงนะครับ ต่อไปครับนักเรียนจะต้อง จัดสิ่งแวดล้อมทั้งในบ้านและที่ทำงานให้น่าอยู่ หรือน่าทำงานและรู้จักการมองโลกในแง่ดี รู้จักเห็นอกเห็นใจและให้อภัยผู้อื่นนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สิบนั้นสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ ข้อควรปฏิบัติก็คือกำจัดขยะในบ้านและทิ้งขยะในที่รองรับให้เรียบร้อย โดยการแยกขยะเปียกขยะแห้งก่อนทิ้งกำจัดน้ำเสียในหลุมหรือร่องระบายน้ำ ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือสิ่งปฏิกูลลงสู่แม่น้ำลำคลองนะครับ แม่น้ำลำคลองจะได้สะอาดน่าอยู่น่าใช้นะครับ ต่อไปครับในข้อที่สิบนั้นเราต้องปฏิบัติ โดยการใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ใช้ถุงผ้าหรือว่าลดปริมาณถุงพลาสติก ใช้ถุงหรือกล่องกระดาษแทนกล่องพลาสติกนะครับ ซึ่งการใช้กล่องโฟมนะครับ หรือกล่องพลาสติกนั้นใส่อาหารร้อนๆจะทำให้สารพิษละลายออกมานะครับ จึงไม่ควรใช้วัตถุจาก ไม่ใช่ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ควรใช้แบบตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการทำลายหรือสลายย่อยของโฟมนั้นยากมากนะครับ ต่อไปนะครับ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน เช่น ช่วยปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านและชุมชนรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลอง และนี่ก็คือชีวิตดีมีความสุขร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใส อย่าลืมปฏิบัติตามหลักของคนไทยด้วยสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ อย่าลืมทำตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกับครูโก้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ